ตามจะผ่านนี่นะจะเป็นงามไม่ไดรอนี่นะคอเนี่ยนะคอเมื่อไหวอยู่บ้านเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเอาไปขึ้งรถไฟท่อไฟเลยกันเปิ้ลไฮนี่เอาเบิร์ดเลยนี่เอาทั้งสามเลนแล้วก็รถไฟพร้อมได้พี่น้องเอาเมื่อตั้งไว้อยู่ที่บ้าทน,นะกลับสวัสดีสบายดีผมเป็นพี่น้องบ๊อบทูพี่นอ้อ,นองเอ้ยเห็นถนนนี่แล้วพี่น้องถนนนี่ก็คือถนนต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะสุวินทวงศนะ์เนาะ ป๋าพี่น้องกันนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่ได้นี่เนาะพี่น้องป๋าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่จะได้กวาดใสมัยเบ่าเปรียบเทียบอีได้นี่พป่ะจ๊ะบ้ากัเปรียบเทียบไปรีบเนาะกัมันเห็นงามไปลีพี่น้องมึงเนี่นี่ป๋าโทษนี่นี่นี่ป๋าถนนสามเลนเนาะพี่น้องเนาะตัดเป็นใหม่เลยโอ้ยใส่พังกระไส รดไฟเพ็่นกระไใไม่ป้านี่พี่น้องมุมนี่ยแมนงามเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย,น,ออยนี่คือประเทศที่ทพ,ฒ,พฒนาถนุนนะลีเนาะเพ็่นสิเหตไปแซกระเดียกกระดอลเลยนี่<อ>นี่เห็นบอกว่าเลนกลางเพ็่นกระเห็ดสูงขนาดน,นออ้อกัดว่าให้รถแลนดไปหากันมีเสาไฟไพร้อมพี่นอ้อ,นองบ้าทุก อ,อ,อุย้ยบุญน้องพี่น้องเนาะเสาไฟเนี่ยคนติดเงาเลยน,น<ช>ี่เนาะนี่แหละเพื่นจังว่ากลางคืนซสำกลางเว้นเนาะประเทศไทยนะบอรทุกรถอุบัเหี<อ>้ยม,มันเกิดเนาะคำว่ามันมืดก็คืออย่างอุบัติเหตุมันเกิดกันบ้านพวนี่หลังจากนี่สมมติว่ามีอยู่นี่หรถหนึ่งคูนป,ประมาณบุญแล้วอยงมีหรถหนึ่งมันไฟน้องหน้า คิดยานงซันแลไฟนอนหน้าครับนี่เทียงแต่มองมงมงเออแต่อยู่น้ำเทียงกันว่เนี่ยกรไดนอนพี่นองเบิ่งเอาเดียพี่นอน้ยนี่นี่คือเบิรปาอันนี้อันนี้เพันแบงเห็นเป็นสองขางเนาะสองลนไมากเลยโอ้โหี่นอน้ยพี่นอยนี่คือไทยแลนด์ ประเทศไทยที่กำลังพัฒนางามกว่าทางด่วนวานพมีอีกนี่เออโผล่โผล่เบิ่งอ่ะคุณเจ้าของครับนี่นี่เบิ่งอ่ะพี่น้องโอ้ยโผล่ติดตรงไหนตรงหน้าน้ำผอมทางไปหน้าเอาเบียวเบียบเทียวว่าทางไปหน้าใช่พี่น้องเนาะเบิ่งอ่ะนี่โอยโล่งดีป่ะโล่งขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ้งคนให้หน้าเพื่อน้องผม ปอดจบเบิ่งนี้ทางสิขามจะผ่านนี่นะจะเป็นงามไมา่ได้รอนี่นะคอเนี่ยนะคอเมื่อไหวอยู่บานเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเอาไปขึ้นรถไฟตอไฟอ,อ,อีอันบนไฮนี่เอาเบิร์ดเลยนี่เอาทั้งสามเลนแล้วก็รถไฟพร้อมเด้พี่น้องเอาเมื่อตั้งไว,อนนะวไง้อยู่ที่บานเนาะผมว่าเลยถ้าไปตั้งอยู่ที่บานผมเนี่ยไว้หลุดนี่เต็มหมดเลยนี่ แข่งรถกันบุญมันบุญมันบุญเนี่ยแหละไม่ลุนี่เนาะเวียนถนนงามจะถือว่าได้จะบันนองขนาดสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปเห็ดทางแดงเห็นปะเห็ดทางแดงกําลังเขาลีเขาเห็ดยบย่ำกลางคืนแบบย่ำกลางเว้นไปเลยย่ำกลางคืนนี่คนนั่งเต็มเลยตามถนนมันนั่งบ่เคยเห็นถนนใหม่เออได้ถนนใหม่บองคนก็หลีบางคนก็หลีแมนบุญพี่น้อง บาทางไปหน้าเพี่เนาะบุคคลกีดอีหลึกกะลีจระเจิงเทาวันนี้นครปฐมโอ้พี่น้องมาวัดจบกันอย่างนี้เนาะก็แยกไปได้เนาะเบิ่งบาสมาจะให้เบิ่งเนาะคู่กันกับหน้าเลยพี่น้องโอ้โหหน้าติดถนนพุ่นพี่น้องโอ้ พี่ลึกกะลีผูกนี่สามแหนะาทโทโกผมคิดว่าจิคืนทางด่วนได้น่อืมว่าทา่นอกวะทุถนนพี่น้องเอ้ยพูปัน้นจิคืนทางด่วนบ้านผมด้ถนนก็ผูปน้นโอ,โอ้มีไฟแดงยังเรียบรอยบ้อยเบิดเลยพี่น้อง ก็จะกัดสวนกันไปสวนกันมาปูปลาปูปลาตัวบอกคืออยู่ในเมืองเขตบิลพรมเด้หวัดใจได้บ<า>อกอวัดใจกันได้ยังเด็กไปเด้เาาดี๋ยวเบื้งตาว่ได้ยึกมากต้องไปเลยแมนแต่ยืดๆๆนี่มันโอ้โหใส่กันอ้ยพี่น้องเลยเพิ่นเนี่าเนาะงทำอยากทำแบบเพิ่นเอาเงินเอาค้ำแต่จะมาสางกระเดียกกระดอดหรือสางกันใหญ่นี่อันที่ว่าเฮ็ดเทเลอร์อยู่บ๊ พื้นทีลงโล่เหมือนเดิมพิ่นก๊กลางเพิ่นก๊อกลางบ่เพื่อก็แบ่งเน่มาทา้งหมดกระแบ่งเดี่ยวไป้พื่นเดี่ยวไปพี่เล่นมาแต่เฮ็ดคูงไปรับเลี้ยวทางหมดกับต้องแม่มองนี้ก็เป็นแยกเพิ่นสิเลี้ยวไปนี่จัดเป็นส่วนส่วนไว้ถ้าซั่นถ้าตีไปโล่งเลยมันก็หาลังคันมันมั่วอะไรสิมาง่ายเนาะเออกันเฮ็ดแนี่นี่ไว้เพิ่นเห็นบ่ความละเอียดความละเอียบร้อยโอ้ น้อวันหยุดบันอย่างกับไปกันหาอยู่หากินแล้วพี่น้องเลยโอ้โหถนนอีพอยแม่เอ้ยอยากได้เมื่ออยู่บ้านดีย่าไปไปบ้านได้สิปวดบนรถเรียนเนี่ยมันบริวาสุดเลยถนนสิบเอ้๋ย่ลอมีแต่รถสิบหล่อแลนพี่น้องบ่มี่วัชิยานสุดบุ้งดุโผ พูดนะโอ้ยยังไม่หล่อมั่งยังมีมือนะฝนหนักฝนหนักฝนหนักพี่นดาวเอ้ยฝนเนี่ยมีการออกมาต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะสวยงามธรรมชาติแบบคืออยู่แถวบ้านเขาเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อมีป่ามียังคูกับแบบคูกันไปเลยแบบถนนบ้านเนาเลยอันนี้แบบเดี๋ยวพมสีขาวเด้อคล้ายๆกับถนนสิขึ้น ทา,ทางด่วนทางด่วนบาทพมเนี่ยแบบว่าคูเล่นมากเลยอยู่แถวแถวเมืองเลยถนนยาวเลยเนี่ยเป็นแบบนี้เลย,คล,ย,ค,ลยคลายแบบนี้เลยเป็นแบบนี้เออ,องเล่นสวนกลับกันแบบนี้เลยแต่ทีเดียวนะฮะมอายุเล่นเนาะแมนนี่จะเห็นกันก็นจังใจวัดใจเลยแมนใจวัดใจถ้าจะแซงก,ก็ต้องเบิ้งรถข้างหน้าก่อนเลยเบิง้งพี่นอ้องปอจ๋ออ,อันนี้ถนนไปหน้านี่ยน้องโอ้โหพี่น้อง พอดพุ่นนะทากมาหน้าเพื่อนนี่พี่น้องโอ้โหเฮ้เทคนกีดชองเล่นอย่างดีพี่น้องโอ้ทบองมิตรท้งไหนท้งหน้าพุ่นพี่น้องของเบอร์เขาบันนอกต่างจังหวัดอ๋อบันนอกต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเลยนี่ในเมืองกันที่ประเทศไหนขัดในเมืองกันสีงามโตนห่งี่วัดถนนบอกมี่แล้วเป็น ตอนนี้ของต่างจังหวัดในเมืองของผมเนี่ยงัวควายเต็มไดเลยนี่ซึ่อเมงในเมืองไงบอกเออหญ้าลายแบบถ้ามีหญ้าไม่ยังลายแบบนี้ตามถนนนี่เกี้ยงบ้าวคนสปล่อยงัวงไปหมดงัวควายนี่หมูเฮ็ดเป็ดไก่แบยังนี่เต็มอยู่ไรตามถนนนี่ไม่ได้ทอดอยู่นี่แต่พอมาเลี้ยงมันเป็นสไาน์ดี่ออกมากโอ้ไม่พอชนรถเขานี่อต้องรับผิดชอ็อตอันนี้ขี่รถมาอยู่ดีๆนี่ขี่รถมาดีๆงัววิ่งสวนมาปุ๊บ เขาต้องได้ห,กหดักรถเนี่ยลบง<า>ัวเคนนี้เออถ้าต้นเหี้ยนะว่าไปทรัพย์สินงก็เสียหายนำหาคนเจ้าของกันยากนะเป็นงัวควายผมมีเจา้าเออยันเสียเลยเบิ่บมพูดพี่เราเออเขาหน้างามกับดราป้าคันบานเฮาเป็นแบบนี้ป้าสมัยกับสีบ่ไปเฮ็ดงานและเสียดนาอันนี้แหละบ้านเห็ในห,หน้าติดกับบ้านแล้วเนาะ ผลพี่น้องเอ้ยผมอันนี้มมนเป็นลรงเตาวันนี้เเขาทานเนาะโอ้คุณเนะสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยนี่ถนนงามเนาะอันนี้จะคืนเชิงนี้นนี่นาะคงไปรัอีกเสหนึ่งปาเป็นต์เป็นอ๋อพี่น้องเยเบิ้ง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 เบินนักคุณนักคุณนห มันนุสั่นร้องเออตรงไปมันกจะไปต้องไปออกไปยุดเลื่อนจริงๆนะก็เไปเห็นมีทางไฟแล้วพี่น้องเลยโูบโกรานี่พี่น้องคือบานเท่าเลยนี่นี่บองดูไปมากกันสะดวกเวลาไบบว่าปัดช พี่น้องพอดโอพี่น้องเอ้ยนี่ถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้องเลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้เห็นพี่น้องคือกันบ่มันบ่คือกันได้นี่เออเบิ่งก็หูดแม้แต่ทางเขาหน้าเพิ่นเบิ่งเอาห่นพี่น้องโอ้โหคันบักไงรถแลนไดนเป็นคัดโอ้โห อ่อนซ้อนทั้งเขาอ่อนซ้อนทั้งถนนผมนี่เออเสาไฟก็เน็้เป็นระเบียบเลยเนาะแมนเป็นระเบียบเป็นยังชุมเขาเป็นสายไฟนั่นนี้ซื้อสีพลาสติกมาย่างก็มาตัดอ๋อเส้นย่างทุลักทุเล่เดี๋ยวก็ตัดเอาได้นี่เนาะแมนอินเตอร์นงตุนนิดจะว่าเป็นสายพลาลุงกย้ายุ่งย้ายุ่งอันนี้เนาะพี่นอนวัดโถเบร่์เงาเบร่์เงาเบร่์เงาโอ้โหทางเขาบอด ขี่เลือกไปลีนอทางทางชนบทได้เลยโอ้ยพี่น้องเลยผมไป็นไปสวนไปไล่โค้น่ะมีแต่คนเกลียทั้งนั้นเยอะแต่ไปเบิ่งอีกเยอะแต่แพ้ไปเบิ่งอีกหมดเลยเขาเห็นไม้เลยน้องไปเจ้าไปวัดเบิงึงเขาเลยอ๋อแบบพี่น้องสิยบหล่อเลยเนี่ยนี่เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยความแตกต่างเนาะถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยหรือว่าถนนไปหน้า เป็นยังเพผลขึ้นเท่ข้นจรีดก็ย้อนว่าเพิ่ลอยากให้ประชาชนนี่แบบว่าสะดวกสบายเนาะการใส่ถนนนนทางสัญจรไปมาแบบว่าลงไหลงหน้าเวลาปั่นโคงปั่นเขาอยัางมีนาะเก็บเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวคนผลิตเนี่ยผลผลิตเนาะส่งง่ายส่งง่ายแม่เลยกับเขาเ่งง่ายเบิ้ลคนคนเป็นบ่ลาดเข้าไปยังไงลาดขับไปเลยเนาะอยู่ในรถทั้ง นีแน่มันกิดกูเจ็บผู้ควยผู้นั่นนี่นีมันกิดหนีอันตรายมันเกิดเหตุมันสัดจอนสะดวกเนาะประเทศไทยเอ้ยประเทศไทยหน่อยก็เป็นฟุตบอลเกียรติมันในนอนนะลีนอซึ่งแต่มันหกหลายมันอันตรายดิผู้หญิงเด็กหน่อยผู้ชายผู้สาวอยู่บ้านเป็นเมลามีทางไปหายไปชวนนัดเตะคนเกียรติยังงาม วันนี้เข้าหมู่บ้านวันนี้เบิงบ่งเบิง่งเบิ่งเอาพี่นอ้องเบิ่งนากันเด้อใหผ้ผ่าบรรยากาศบรรยายนไปเบิบเบ่งนากันเถอะพี่น้องพวก,พวกโอ้ยถนนอยากได้เด้ออยากได้เด้อพี่น้องเอลยมีคลองส่งน้าพ่อมูอ้อนี่แหละการผลิตของเพิ่นจากว่าปีหนึ่งสองเถือ่อสามเถือ่อเห็ดหน้าเนล่าสามสี่เถือ่อสามเถือ่อมันจะเห็ดหน้า ชามเถื่ออทีเถื่อเห็นหน้าพี่น้องเฮ็ยทางมันดีเฮ็ดท่าอย่างนเที่ยวได้ดีดีเรียข้องทรงน้าไปเขาก็ได้ผลผลิตมันก็ได้ภาษีมาเหี้ยเฮียท่าเนี่ยนะสบายนี่นี่มกเขาพี่น้องเฮ้ยครตกปูตกป่าหากินหาอยู่หากินเชียให้อุดมสมบูรณ์สำได้พี่น้องคนถนนถนนเหลียข้องก็จะเป็นงามเนาะติดอันนี้พอติด สตันเลพร้อมพี่น้องเอ้ยอะไรกันนุบัติเหตุเป็นโคกเป็นนาไฮนากางามป้าจิท๊อปว้าวไทยแลนด์ไทยแลนด์นพี่น้องผูดด้ใดรัาพี่น้องผูร้างมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเห็นบาสไม้น่เนี่ย,ยเผื่อเป็นกำลังใจเนาะนี่แหละโอกาสของบาสไมยก็ได้มาส่งของอยู่ต่งางจังหวัดอยู่ข้างนอกก็ได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆแบบนี้ก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฝากคนไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเด้อพี่น้องคลิปนี่มาสมัยกันสิได้จบคลิปไว้เพียงสำนดานาะพี่น้องเนาะขอกราบคำว่า,าสวัสดีและสบายดีป,ป๋าโตมีแต่ปากห่วยปากยังพี่น้องเอ้ยผม